เดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าไปจนถึงโดรน อุปกรณ์กำลังสูงสมัยใหม่ๆ พวกนี้ต้องอาศัยการควบคุมมอเตอร์ที่แบบเป๊ะมากๆเลยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหนึ่งในเทคนิคการควบคุมที่สำคัญที่สุดกัน นั่นก็คือการควบคุมแบบสี่เหลี่ยมคางหมูครับ แต่คำถามก็คือ เราจะสั่งให้มอเตอร์ที่ไม่มีแปลงถ่าน หรือที่เรียกกันว่า BLDC ที่ทั้งทรงพลังแล้วก็ทนทานเนี่ย ให้มันหมุนเร็วขึ้น ช้าลง หรือหยุดนิ่งตามที่เราต้องการเป๊ะๆได้ยังไงกันล่ะครับ ในเมื่อมันไม่มีชิ้นส่วนที่สัมผัสกันทางกายภาพเหมือนมอเตอร์รุ่นเก่าๆเลย เฮ้นั่นคือปริศนาที่เราจะมาไขคำตอบกันในวันนี้ครับ และคำตอบก็อยู่ตรงหน้าเรานี่เองครับ บนแผงวงจรสีเขียวๆ ที่มีชื่อว่า MCP 8027 Evaluation Board เจ้าแผงวงจรนี้แหละครับ คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบเลย ที่จะช่วยให้เราเข้าใจกลไกการควบคุมมอเตอร์ยุคใหม่ได้แบบชัดเจนมากๆ โอเคครับ ในส่วนแรกเรามาดูส่วนประกอบหลักๆ ของมันกันก่อนดีกว่า บนแผงวงจรนี้เนี่ยนะครับ มันมี 2 ส่วนสำคัญที่ทำงานร่วมกัน เหมือนกับเป็นสมองแล้วก็กำลัง เพื่อสั่งให้มอเตอร์มันเคลื่อนที่ได้ ส่วนที่เป็นสมองเนี่ยนะครับ ก็คือเจ้าไมโครคอนโทรลเลอร์ DSPIC 334K ตัวนี้แหละครับ คือตัวคิดเลย คอยคำนวณแล้วก็ตัดสินใจว่าจะต้องทำอะไรต่อไป ส่วนกำลังก็คือชิป MCP 8027 ที่เป็นมอเตอร์ driver ครับ หน้าที่ของมันก็คือรับคำสั่งจากสมอง แล้วก็ปั้ง แปลงเป็นพลังงานไฟฟ้ากำลังสูงๆ เพื่อไปขับเคลื่อนให้มอเตอร์มันหมุนได้จริง ๆ ถ้าจะให้พูดง่ายๆนะครับ มอเตอร์ driver ก็เปรียบเสมือนกล้ามเนื้อของทั้งระบบเลย มันรับคำสั่งเบาๆมาจากสมอง แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นพลังที่แข็งแกร่ง มากพอที่จะทำให้มอเตอร์มันหมุนได้จริง ๆ ลองคิดดูสิครับ ถ้าไม่มีมันเนี่ยคำสั่งจากสมองก็เป็นแค่สัญญาณไฟฟ้าอ่อนๆ ที่ไม่มีแรงพอจะทำอะไรได้เลย เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่า ว่ามีเวทมนต์อะไร ซ่อนอยู่ในสมองหรือเจ้าไมโครคอนโทรลเลอร์กันบ้าง ซึ่งตรงนี้แหละครับ คือหัวใจหลักของเทคนิคนี้เลย อัลกอริทึมที่ว่านี้นะครับ เขามีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า trapezoidal control หรือการควบคุมแบบสี่เหลี่ยมคางหมู ซึ่งบางทีเราก็อาจจะได้ยินอีกชื่อหนึ่งว่า six step commutation เพราะว่ามันทำงานเป็นลำดับ 6 ขั้นตอนที่ชัดเจนมากๆครับ และนี่คือหัวใจของมันเลยครับ เจ้าสมองเนี่ยจะสั่งจ่ายไฟไปที่ขดลวดของมอเตอร์ทีละคู่ สลับไปมาตามลำดับ 6 ขั้นตอนนี้เป๊ะๆ แล้วก็วนซ้ำไปเรื่อยๆ การเปิดปิดไฟอย่างเป็นระบบแบบนี้แหละครับ ที่มันไปสร้างสนามแม่เหล็กที่หมุนขึ้นมา ซึ่งก็จะไปดึงให้แกนของมอเตอร์หมุนตามไปเรื่อยๆ ไม่สิ้นสุดเลยครับ แล้วเราจะไปบอกสมองให้ทำงานได้ยังไง ที่น่าสนใจก็คือ เราสามารถตั้งค่าอัลกอริทึมนี้ได้ง่ายๆ บนบอร์ดเลยนะครับ ผ่านสิ่งที่เรียกว่า jumper อย่างในตารางนี้เราจะเห็นว่าเราสามารถเลือกโหมดที่มีเซ็นเซอร์ หรือไม่มีเซ็นเซอร์ได้ แค่เปลี่ยนตำแหน่งของ jumper R78 R79 และก็ R80 เพื่อบอกให้ไมโครคอนโทรลเลอร์รู้ว่าจะต้องไปอ่านค่ามาจากไหนนั่นเองค่ะ โอเคครับ พอเราเข้าใจทฤษฎีกันแล้ว คราวนี้ลองมาดูหลักฐานให้เห็นกับตากันดีกว่าครับ ว่าสัญญาณไฟฟ้าที่ใช้ควบคุมมอเตอร์ด้วยวิธีนี้เนี่ย หน้าตามันออกมาเป็นยังไง นี่คือภาพจากออสซิโลสโคปครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ทำให้เรามองเห็นสัญญาณไฟฟ้าได้ เส้นสีชมพูคือกราฟของกระแส ส่วนเส้นสีน้ำเงินคือแรงดัน จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าสัญญาณมันไม่ได้ราบเรียบเลย แต่มันมีลักษณะเป็นขั้นๆ หรือเป็นช่วงๆ และนี่คือจุดสำคัญเลยครับ ปกติแล้วเนี่ยคลื่นไฟฟ้าในอุดมคติ มันจะเป็นรูปคลื่นไซน์ที่โค้งมนสวยงามใช่ไหมครับ แต่สำหรับการควบคุมแบบนี้ สัญญาณมันจะมีลักษณะเป็นขั้นๆ มีขอบที่ชันแล้วก็แบนราบ เหมือนรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเลย นี่แหละครับคือที่มาของชื่อ trapezoidal control เราได้เห็นความซับซ้อนทั้งในส่วนของฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ไปแล้วนะครับ แต่ในทางปฏิบัติจริง ๆ แล้วเนี่ย การควบคุมทั้งหมดนี้ถูกทำให้ง่ายขึ้นแบบไม่น่าเชื่อเลยครับ ภาพนี้น่าจะสรุปทุกอย่างได้ดีที่สุดเลยครับ เห็นปุ่มหมุนที่เขียนว่า speed นั่นไหมครับ ทั้งหมดที่เราคุยกันมาไม่ว่าจะเป็นสมองกำลังหรืออัลกอริทึม6ขั้นตอน ทั้งหมดนั้นถูกควบคุมได้ด้วยปุ่มหมุนธรรมดาธรรมดาปุ่มนี้เองครับ การใช้งานจริงนั้นเรียบง่ายมากๆครับ แค่กดปุ่ม run เพื่อ start หมุนปุ่มนี้เพื่อเพิ่มหรือลดความเร็ว แล้วก็กดปุ่ม run อีกครั้งเพื่อหยุด ความซับซ้อนทั้งหมดถูกซ่อนไว้เบื้องหลัง เพื่อให้ผู้ใช้งานได้รับประสบการณ์ที่ง่ายที่สุดนั่นเอง มาสรุปประเด็นสำคัญของวันนี้กันนะครับ อย่างแรกเลย การควบคุมมอเตอร์ต้องใช้ทั้งสมองและกำลัง 2. วิธีการควบคุมแบบสี่เหลี่ยมคางหมูหรือแบบ 6 ขั้นตอน คืออัลกอริทึมที่สร้างรูปคลื่นไฟฟ้าแบบขั้นบันได และ 3. เทคโนโลยีที่ซับซ้อนทั้งหมดนี้ สามารถถูกทำให้ใช้งานง่ายอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ สุดท้ายนี้คำถามที่น่าคิดก็คือ ในยุคที่ระบบอัตโนมัติ แล้วก็หุ่นยนต์กำลังเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ วิธีการควบคุมที่เรียบง่าย แต่ว่าแข็งแกร่งอย่าง trapezoidal control นี้ จะเป็นรากฐานที่สำคัญในการสร้างสรรค์เทคโนโลยีแห่งอนาคตต่อไปได้ยังไงบ้างครับ